เคยไหม ชีวิตไม่ได้แย่ แต่ใจเรากลับรู้สึกหนัก ปัญหาไม่ได้ใหญ่ แต่ความคิดของเราทำให้มันใหญ่ขึ้นทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าใจคิดแบบหนึ่ง ชีวิตก็จะเดินไปอีกแบบหนึ่ง และถ้าเราเปลี่ยนมุมคิดได้ ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนได้เช่นกัน วันนี้เราจะมาคุยกันด้วยความสงบกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ในหัวข้อ เปลี่ยนมุมคิด ชีวิตก็เปลี่ยน ค่อยๆฟัง ไม่ต้องรีบเข้าใจ แค่เปิดใจก็พอแล้ว ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ความคิด พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีปัญหา แต่สอนให้เห็นปัญหาตามความเป็นจริง หลายครั้ง เหตุการณ์เดียวกัน แต่คนหนึ่งทุกข์ อีกคนกลับสงบ ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะมุมมอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เวทนาเกิดขึ้นได้ แต่ไม่จำเป็นต้องทุกข์ เราทุกข์ เพราะเราเอาความคิดเข้าไปกอดมันไว้ คิดซ้ำ คิดต่อ คิดเกินความจริง ถ้าเราหยุดคิดเกิน ความทุกข์ก็หยุดขยาย เปลี่ยนจากทำไมต้องเป็นฉัน เป็นฉันจะเรียนรู้อะไร เวลาทุกข์ เรามักถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ถามแบบนั้น ท่านสอนให้ถามว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรเรา ปัญหาไม่ใช่ศัตรู แต่คือครู ถ้าเราเห็นมันเป็นครู เราจะไม่หนี แต่จะฟัง เมื่อเปลี่ยนคำถาม มุมคิดก็เปลี่ยน และใจจะเริ่มสงบขึ้นเอง ปล่อยวางไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือเข้าใจ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าปล่อยวางคือไม่สู้ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า การปล่อยวางคือการวางสิ่งที่แบกเกินจำเป็น เราไม่ได้วางความรับผิดชอบ แต่เราวางความยึดติด เมื่อไม่ยึด ใจจะเบา และเมื่อใจเบา ปัญหาที่เคยหนักจะเบาลงทันที อยู่กับปัจจุบันคือการเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง แต่ใจของเรากลับอยู่ที่อดีตและอนาคตตลอดเวลา คิดถึงสิ่งที่แก้ไม่ได้ กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิด เมื่อใจไม่อยู่กับปัจจุบัน ความสุขก็ไม่มีที่อยู่ แค่กลับมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้า ชีวิตจะเริ่มเรียบง่าย และสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พอคือความรวยที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งอยาก ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเปรียบเทียบ ยิ่งทุกข์ แต่วันที่เรารู้จักพอ เราจะพบว่าเรามีมากพอแล้ว พอในสิ่งที่มี พอในสิ่งที่เป็น ใจจะไม่ดิ้นรน และชีวิตจะไม่วุ่นวาย เปลี่ยนมุมคิด ชีวิตก็เปลี่ยนจริง ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะโลกใจดีขึ้น แต่เปลี่ยนเพราะใจเราเข้าใจโลกมากขึ้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่สอนให้ใจไม่ทุกข์กับปัญหา ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อย อย่าโทษชีวิต แค่ลองเปลี่ยนมุมคิด เพราะบางทีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่โลกทั้งใบ แต่เป็นใจของเราเอง ขอให้คุณค่อยๆสงบ ค่อยๆเข้าใจ และค่อยๆเป็นอิสระจากความทุกข์ สาธุ